กดแล้ว สวัสดีครับ รีวิวเรือ ราคา 3,500 นะครับ เรือตกปลาตกหมึกนะครับ พิกัดเกาะสีชังนะครับผม กับไต่กุ๊กเกาะสีชังนะครับผม วันนี้เรามาตกปลาตกหมึกให้ดูกันถึงที่เลยนะทุกคนครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตกปลาตกหมึกที่เกาะสีชังนะครับผม ติดต่อไปที่ไต่กุ๊กเกาะสีชังได้เลยนะครับ ชื่อ Facebook ชื่ออะไรนะครับตากล้อง
กุ๊กเรือวัชระ ใช่ป่าวไม่รู้
<laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทิ้งให้ Facebook ไว้ให้ท้ายคลิปนะทุกคนสำหรับชาว TikTok นะครับผม เพราะว่าเรือไต่กุ๊กกว้างมากทุกคนนะ ยาวนี่ก็ประมาณสัก21ฟุตเลยนะครับ ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณ21 ฟุตเลยนะครับ เรือก็ขนาดความกว้างก็ประมาณ2เมตรกว่าเลยนะทุกคนนะ นี่นะ สู้คลื่นดีมากทุกคน สู้คลื่นดีนะเดี๋ยวเราไปถามไต่กุ๊กก่อนเกี่ยวกับรายละเอียดเรือนะครับ มา ไหนขอรายละเอียดเรือหน่อยครับ
ก็
เรือไต่นี่ยาวเท่าไหร่ครับ
28 ฟุตครับผมยาว 28 ครับกว้าง2
28 ฟุตนะ และ
เมตร 10
กว้างยาว28กว้าง2 เมตร 10นะทุกคนครับรองรับได้4คนเลยเนาะ
จริงๆจริงๆเรือมันรองรับผมบรรจุไว้ที่6ครับ6 2แต่ว่าที่6ไม่ลง4คนเพราะว่ามันจะได้ไม่เบียดกันครับ
อ๋อ ก็คือราคา 3,500 เนี่ยก็คือลงได้4คน
ใช่
นะถ้าคนที่5คนที่6ก็บวกคนละ500ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ได้แหละก็ปกตินะครับทุกคน ก็ตกปลาตกหมึกรอบๆเกาะสีชังนะครับตามหน้างานถ้ามีปลาก็ตกปลาถ้ามีหมึกก็ตกหมึกแล้วทุกคนครับตอนนี้น้ำเริ่มดีแล้วนะครับเกาะสีชังใครที่จะมานะครับผมติดต่อไปเลยไต่กุ๊กเกาะสีชัง
ครับผมครับ
โอเค ครับดู นี่สวยสวยสวย